โอเคพี่
ป้า
นะ
เราอยู่ไหนกันเนี่ยฮะ
แถวนี้เขาเรียกพระรามห้าเส้นอะไรนะ
ร้านอาหารได้ไหมล่ะพี่
อะไรนะ
มานั่งทานอาหารกัน
ร้านอาหารญี่ปุ่น
จ้า
ยา
ชื่อ
YAKUZaya
ยากูซาย่า
ยากูซาย่าซึ่งอยู่ที่ไหนนะพี่พี่
อ่า
ราชพฤกษ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเจ้าของร้านพี่ร้านพี่อยู่ไหน
เจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าอยู่สวนดอกลำเจียกครับถนนราชพฤกษ์ครับติดกับโฮมโปรครับพี่
ชื่อร้าน
เรา
YAKUZAYA ครับ
เปิดมานานยัง
เพิ่งเปิดได้สามเดือนครับ
เปิดได้สามเดือน้ป้าพูดภาษาญี่ปุ่นเนี่ยให้
โอ ให้
ให้
อ่าให้
ให้
ให้เราต้องจับด้วยให้ด้วย
ให้
อ่า
ให้
ให้
จะให้อะไรผมอ่ะ
สอนให้พูดทำไมล่ะคะ
โอ้
อ๋ออืม
มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนี่ฮะร้าน
เนี่ยตามป้ายนี่เลยนะคะ YAKUZaya ยากูซาย่า
ที่เพิ่งเปิดสามเดือน
ราชพฤกษ์
ครับผม
แล้วเป็นไงอ่ะ เป็นไงบ้างอ่ะคนตอบรับอ่ะ
ก็ตอนนี้ก็เรื่อยๆครับ
เรามีเพจไหมครับ เรามีเพจไหม
มีครับผม
เพจอะไรอ่ะ
ตามชื่อร้านเลยครับยากุซาย่าครับ
เป็นเป็นภาษานี้เลยใช่ไหมคะ
เป็นภาษาอังกฤษครับ
ก็คือมี Y
เป็นภาษาอังกฤษ
A
A
Y A
K
K
K
U
U
Z
Z A Y A YAKUZaya นะคะ
นี่คือวันนี้ป้ารัตนาเขาจะแดกอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
ป้าจะแดกอะไรบ้างอะ
ทานรับประทานอาหาร
มามาเนี่ยมานี่ดิ
โอ้ย ทำอย่างนี้นะ
มันทำยังไงอะ
ดึงกูอย่างนี้ทำไมล่ะกูจะบอกพี่โนตพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินหมดเลย
ป้า
ค่ะ
ป้า อาหารญี่ปุ่นมันมีปลาดิบไหมพี่
มีครับ
ป้าแต่ตายป้าในเด็กของของดิบอะมีด้วยวันเนี้ย
เอาไอ้นี่มาให้แดก เอาอย่างที่เขาพูดมาให้ก็แดก
อืม
ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นมันมีปลาดิบ
ค่ะ
ก็จะมาต้องพูดกับฉันอย่างนี้
แต่ป้าจะแดกไหมปลาดิบอะ
ค่ะ
โอ้ยพูดจากับเราอย่างนี้เรานะจริงนะ จะต้องคุยกับตำแหน่งบ้านเราเยอะเลย
พี่ต้องมีเมนูอะไรแนะนำบ้างไหมอ่ะ
เจ๊อยากทานอะไรเจ๊ มีเมนูแนะนำบ้างไหมคะ
เออที่นี่ก็จะมี ที่นี่จะเป็นปลาสดครับผม
อ่ะ อ่ะพี่พี่พี่พาไปแนะนำเมนูหน่อย
ได้ครับเชิญข้างในเลยดีกว่าครับไป
ในในนี่เลยในครัวเลย
ปะเจ๊ปะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะ
เข้าไป ยากูซาย่านะคะ
ครับวันต่อวันครับ ก็จะมีทั้งปลาทูปลาโกไดปลาเอ่อปลาเลนไดอะไรพวกเนี้ย
ให้
อันนี้เราจะไปทำได้ทั้งซาซิมิทำทั้งเอ่อทำได้หลายเมนูมากครับแล้วนี่เราจะเน้นของสดตลอดครับ
ให้ ให้รัตนาไหมรัตนาไหม พี่ พี่ครับ แล้วใส่ทีละอันละอันเมื่อไหรจะได้แดกอะพี่
เขาปลานี่เขาปลานี่
มันต้องปาที่ขนาดนี้เหรอ
ปลานี่มาก
อุ้ยจ้า
ใช่ปลานี่แล้วสะอาดมากแล้วสดมากเลยพี่
เฮ้ย พี่จ๋า
ลูกค้าเขาเยอะมากอ่ะ
พี่ต้องใส่ทีละอันแบบเนี้ยสายตาพี่ไม่แย่เหรอวะ
เขาปลานี่แล้วก็ตามรูป
โยโยโย
พี่ ที่สำคัญที่นี่นะคะ รูปภาพยังไงของที่จะมาเป็นแบบนั้นเลย ไม่ต่างนิดเดียวสักนิดเดียวแม้กระทั่งดอกไม้
เออ
ใช่ดอกไม้ที่มามาว่าทำไมพี่ถึงแบบว่าคนถึงเข้ามาเยอะจะบอกว่าทุกอย่างที่ถ่ายไปในรูป
ป้า ป้า ป้าเดินไป ไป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 
ทุกทุกอย่างที่ถ่ายไปในรูปภาพนะคะ ของจริงที่ออกมา
อันนี้คืออะไรพี่
สวยไม่ต่างกันเลยนะคะ
เชฟ
นี่ไงว้าว
ฮะ
ปลาสดอะไรนะคะ
เดี๋ยวจะคุยกับตำรวจเยอะเลยนะ
อ่ะเจ๊อยู่นี่อ่ะเจ๊เดินเจ๊ยืนอยู่นี่อ่ะเจ๊ยืนตรงนี้
โอ้โหอันนี้ใครใครสั่งไว้อะ
ว้าว
รัตนา
จ๋า
คุณดูเมนูนี่ดิ
ไหน
นี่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 ไหนคุณลองชิมคุณลองชิมดิ
มันละเอียดยิบเลยนะคะเนี่ยอยากจะบอกว่าละเอียดมากเลยอะ
โยโยอินเสิร์ต
คืออะไรไม่ใช่ไม่ใช่
เจ๊ขอทางหน่อย
อ่ะ
ใครสนใจก็มากินตรงนี้นะฮะ ร้านอยู่ตรงไหนนะพี่
สวนดอกลำเจียกครับผม
สวนดอกลำเจียก
ถนนราชพฤกษ์ติดกับโฮมโปรครับ
ถนนราชพฤกษ์มีเบอร์โทรติดต่อไหมพี่
เอ่อเบอร์โทรติดต่อ
บอกเบอร์โทรหน่อยพี่
เดี๋ยวขอดูก่อนครับจำไม่ได้
เอาเลยฮะเจ้าของร้าน ป้าลองแดกก่อนไหมอะ
ไม่แดกแล้วค่ะ พูดจาอย่างเงี้ย
ให้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่นะตระกูลบ้านเราตำรวจเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
ให้
ไม่ได้
ให้
พี่พูดอะไรอย่างนี้
ภาษาญี่ปุ่นป้า
อ่า
ไม่ไม่อะ
ให้ไงต้องให้ดิ
เราเป็นคนไทย
ให้ ให้ ให้
โอ้ตีนเราอย่างนี้นะ
เฮ้ย
แดกนี่ไงจะบอกพี่โนดพี่
อันนี้อยาก
พี่
ดนัย
อยากให้เพื่อนๆบอก
มีเบอร์โทรไหมพี่มีเบอร์โทรไหม
ครับ 098 ครับ 249 6850 ครับ
ย้ำอีกครั้งพี่
ศูนย์ศูนย์เก้าแปดสองสี่เก้า
0 098 6850 ครับ
หกแปดห้าศูนย์นะคะศูนย์เก้าแปดนะคะสองสี่เก้าหกแปดห้าศูนย์
เอาให้แน่นะพี่เบอร์โทรอะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่นี่ผมอ่านเอง
อ่า
เบอร์โทรร้านนะฮะ
เอาให้ชัวร์นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวใครตอบถูกนะคะ
เบอร์โทรร้านนะฮะ อ่าศูนย์เก้าแปดสองสี่เก้าหกแปดห้าศูนย์ครับสำรองที่นั่งพี่ร้านเปิดกี่โมงเลิกกี่โมงอะพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 5 ทุ่มครับ
โอเค
อุ้ยเลิกดึกนะฮะ แต่ว่าผมเห็นเชฟที่นี่แล้วโอ้ยพี่ป่าจะได้กินพี่อะไรทำอะไรนะ
ปราณีตมาก 11โมงถึง5ทุ่มนะคะ
โอ้โหมันแบบนั้นเลยเหรอพี่
YAKUZAYA ดู YAKUZAYA ของเราแบบละเอียดละเมียดแล้วก็แบบว่าทุกอย่าง
รัตนา
จ๋า
ลองแดกชิ้นหนึ่งก็ได้
โอ้ยพูดจาดีๆหน่อยก็ได้
อ่า
คุณรัตนาลองรับประทานชิ้นหนึ่งนะ
ดีมาก
เอ้ย
อ่า
เราเป็นน้องพี่โนด
ไหนไหน
พี่ที่เด็ดกว่านั้นเนี่ยคือพี่ทางทางร้านเขาบอกว่าถ้าใครมาจากเพจหมอปลาเนี่ยเขาจะให้สเต็กปลา
ตำรวจ มาที่บ้านกันเยอะเลยตำรวจ
พี่ตะเกียบอยู่ไหน
สเต็กปลา
โยโย่มีตะเกียบ นี่ใช่ไหมป้าเดี๋ยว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 ผมป้อนป้านะ
โอ้ยไม่ต้องนั่นหรอก
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
พี่ก็นั่นตัวเองนะ
เฮ้ย ตะเกียบต้องแหกไหม
ตำรวจบ้านเราเยอะเลย
พี่ตะเกียบมันต้องแหกไหม
แน่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยตะเกียบที่นี่ไม่แหกว่ะป้าแหกตะเกียบหน่อย
คุณก็แหกกินไปสิ
เออ
ป้าแหกไปนี้นี่
ตระกูลบ้านเรานะตำรวจเยอะเลย
นี่นะฮะ นี่เราจะให้ป้ารัตนาชิมดูนะฮะ
ต้องใส่วาซาบิไหมคะ แล้ววาซาบิพี่ผสมวาซาบิยังนั่นน่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
อันนี้
นี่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 
อันนี้ลองชิมกับซอสพอนสึก่อนก็ได้ครับ อันนั้นจะออกเป็นเป็นตัวซอสออกเปรี้ยวๆหน่อย
นี่ ป้าเอา
ตัดหวานกับตัว
ป้าลอง
พี่ก็ลองชิมดู
จะตัด
โชว์
ดิ
หวาน
โชว์ร้านก่อนโชว์ร้านก่อนนิดเดียวคำเดียว
อ่ะทานหน่อยค่ะทาน
ไม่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 เอาเอาปากเลย
ปลา ค่อยๆเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
เอาปากเอาปากจับจับได้เดี๋ยวมันจะหก
เจ๊เดี๋ยวหกเจ๊เดี๋ยวหกอ่ะทานเลยค่ะเราไม่
เอาปากเอาปาก
อ่ะ
ปลอดภัยปลอดภัยโอ้
อืมจะอ้วก
เฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไร
ทำกูนะมึงตายแน่เลยพาพูดกับเราอย่างนี้หลาย ๆ เรื่องกันเลยนะ
นี่ทำให้ร้านเขาเสียนี่
เป็นอาหารสด มันเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นแบบสดใช่ไหมคะเป็นแบบดิบดิบเป็นแบบดิบ
มึงนะจะบอกตระกูลบ้านเรานะมากันเยอะเลยตำรวจที่บ้าน
นี่นี่ไอ้ตะกี้ดู ดู
เออดูดู
ดูนี่ ผมกินครั้งแรกนะเนี่ยปลาดิบ
ค่ะ
ป้า มันก็อร่อยอ่ะ
อร่อยเป็นคนเดียวสิ
คุณแดกให้หมดเลยนะ
มึงก็ยัดสิ
ค่ะ
เดี๋ยวกูจะบอกบ้านกูหมดเลยนะตระกูลใหญ่โตนะตำรวจมาที่บ้านกันเยอะเลย
นี่คืออาหารญี่ปุ่นฮะ
อันนี้อันนี้จะมีแบบวาซาบิที่ผสมให้ด้วยนะคะ
อ่ะของคุณเนี่ย
ไม่กินนะพี่
เฮ้ย คุณต้องแดกดิ
นี่
มึงก็ยัดสิ
นี่มีวาซาบิด้วย
อืม โอเค โอเคดูล้างมือก่อน
ว้าว
นะชีวิตจริงไม่ต้องหมดตระกูลบ้านเราหมดเลยนะตำรวจเยอะเลย
แบบว่าเขาบอกว่าจะมีซอสนะคะซึ่งมันจะตัดอรรถรสมันจะตัดจากตรงนี้เลยนี่เพื่อนๆมานี่เลย
มีปืนกันเต็มเลย
ตามมาตรงนี้เลยนะคะ นี่ นี่เลย
ชีวิตจริงนะเจ๊จุกนะนี่
นี่ค่ะ ให้พี่เขาแนะนำนิดนึงว่าอันนี้มีอะไรบ้าง
นี่นะ
นี่
เมนูเมนู
ให้เขาแนะนำนิดนึง
อันนี้
ช่วยแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างเนี้ยค่ะ
สเต็กปลาสเต็กปลาเขาบอกปลายาวว่าสเต็กปลา
นี่นี่นี่หมอปลาหมอหมอปลาไปตรงนู้นอยู่เลย เนี่ยค่ะว่ามันมันมี อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นเนื้อ อะไรนะคะ ลิ้นงัวย่างร้านนี้เหรอคะ
เอาน้ำน้ำน้ำผมเลย
อะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะพี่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 ถามอ่ะ
พี่พี่เจ้าของร้านไหนแล้ว
อ่ะอันนี้สลัด
พี่เรียกพี่เจ้าของร้านมาดิรัตนามาเนี่ยพี่ติสั่งสั่งเลยนะพี่พี่พี่มานี่หน่อย
ตัวเองสลัดของใครอ่ะ
ป้ามาเนี่ย
เอาวางวางก่อนนะให้เขารีวิวนะ
ดูนะฮะดูอาหารญี่ปุ่นนะฮะ
วางก่อนนะ
ไม่เป็นไรไปนั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่ะเจ๊เข้าไปก่อนพี่พี่เถอะไปนิดนึงพี่เถอะไปนิด
ไม่ไม่เดี๋ยวผมให้เขาแนะนำอาหารนี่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 
ค่ะ
พี่มายืนตรงนี้นะ
ตอนนี้นะคะ
พี่ยืนตรงนี้ขอขอขอข้างหลัง
พี่เถอะไปนิดนึงพี่
เอออืม
พี่ถามหน่อยดิทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อคือเป็นความชอบส่วนตัวครับ
ค่ะ
เป็นความชอบส่วนตัว
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ไปนั่งกินอาหารญี่ปุ่นที่ไหนมันไม่ได้รสชาติแบบที่เราเคยเคยได้ชิมมาตอนเด็กๆสมัยดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่เคยไปญี่ปุ่นเหรอ
ครับ
ลูกครึ่งญี่ปุ่นไหม
อ๋อไม่ใช่ครับ
พี่เคยไปญี่ปุ่นเหรอ
เคยครับ
ผมนี่ FC ญี่ปุ่นเลย AV ญี่ปุ่นนะพี่
อ่าเอวี
FC เขาเลย การรัตนานะ ป้าเคยดูหนังเอวีญี่ปุ่นญี่ปุ่นไหม
เนาะ
ไม่ต้องมาพูดอะไรกับฉันนั้นฉันไม่เกี่ยวกับคุณเลย
อ่า
ไม่รู้จักด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวจริง ๆ ชีวิตจริงนะจะต้องคุยกับพี่โนด
ให้ ให้
พี่เขาเลยว่าก็เลยอยากให้ทุกคนอะมาลองทานมาทานที่ยากุซาย่า
พี่ อย่างอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ เมนูอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นเอ่อปลาหมึกครับผมเป็นอิกะซาซิมิ
อีกาด
อิกะครับอิกะอิกะเป็นภาษาญี่ปุ่นครับแปลว่าปลาหมึก
อีกะ
ป้าลองพูดดิอีกะซาซามิ
ครับ
อีกะ
ลองพูดดิ
อีกาสตามิ
เออแล้วอย่างอันนี้เมนูอะไรพี่
ชีวิตจริงใช้พี่โนดพี่ดนัย
ครับอันนี้จะเป็นเอ่อเทมปุระคันชิโรครับ
แองจูระแอชิโล
แคมแคมแคม
แคนจูระแอชิโล
แคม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 ปูระ
อยากมา
เทมปุระ
มาลองพูดดิแคนจูระ
ไม่ต้องสอนครูหรอก
นี่ยังไงแคนจูระ
แคมปูระ
แทมชุระ
โอ้ยเต็มเต็มๆเลยป้าพี่ฟันป้าเต็มเต็มๆเลย
นี่แหละพระดลใจให้อย่างเงี้ย
อ่า แล้วต่อมา
แล้วอันเนี้ยพี่
อันนี้จะเป็นแซลมอนซาซิมิครับเป็นปลาแซลมอน
เราชีวิตจริงเนี่ยต้อง
แซลมอนซาซิมิป้าพูดดิ
ไม่พูดนะ
อันนี้เดียว
อันนี้เดียวอันนี้เดียว
แซลมอนซาซิมิ
แป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ทานค่ะ
แซลมอน
แซลมอน
ซาซิมิ
ซาซิมิ
อิปิอุเหม็น
อีปี้มึงเหม็น
เออ
เนี่ยพระดลใจเรานะ รัตนาใจเย็นๆนะ ใครพูดหยาบคายกันเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่กัน ร้านเนี้ยอยู่ที่ตลาด
ผมรู้ตัวกันนะ
ที่อยู่ไหนนะ
พระ
อยู่ใน
ร้านนี้
รู้ใจ
อยู่ในสวนดอกลำเจียกครับ
อยู่ที่สวนดอกลำเจียกอยู่ที่นนทบุรี
อ่าครับผมเส้นราชพฤกษ์
เส้นราชพฤกษ์
เขตบางกรวยไหม
บางกรวยครับ
บางกรวยนะคะ
บางกรวยนะฮะสำรองเบอร์โทรก็คือ
ค่ะ ที่เมื่อกี้ที่ให้ไป
ศูนย์เก้าแปดสองสี่เก้าหกแปดห้าศูนย์ครับ
นี่คือสำรองที่นั่งครับชื่อ
ศูนย์เก้าแปดสองสี่เก้านะหกแปดห้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์นะคะ
ชื่อร้าน
ยากุซายะ
ยากุซาย่า ยากูซาย่า
พูดดิ ป้าพูดดิยากูซายา
ยากูไซย่า
แต่ยา แต่ยา
แต่ยา
ใส่ยา
ใส่ยา
พิษ
พิษ
ให้กูแดก
ให้มึงแดก
เออ
นี่แหละพระดลใจให้พูดอย่างนี้เลยใคร
ค่ะ
เฮ้
ใครชั่วกับเราอะ
เพื่อนๆพี่เขามีบอกว่าถ้าใคร
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
พี่
อันนี้จะเป็นสเต็กปลาครับ
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเมนูเนี้ยถ้าเกิดใครที่มาจากเพจหมอปลานะคะ แล้วก็มาทานที่นี่จะได้สเต็กปลาฟรีหนึ่งที่นะคะ
และอันนั้นคืออะไร อันนั้นคืออะไร
ครับอ่าอันนี้จะเป็นอ่าสเต็กเนื้อครับ
สเต็กเนื้อ
สเต็กเนื้อ
ใช่ครับ
ค่ะ
เนื้อของ
เนื้อวัวครับ
เนื้องัว
โอ้เนื้อวัวป้า ป้าเขามีเนื้อวัวด้วยป้ากินไหมอะ
มึงก็แดกเลย
แล้วป้าไม่แดกเลยเฮ้ย
เฮ้ยบ้านกูนะตระกูลดีทั้งนั้นนะ
เฮ้ย
นั่นดูน้อง
ลองพูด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 ก่อนเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไว้พระดลใจ
พระโดนใจ
ใจเราตรงกัน
โอเคนะฮะสำหรับเพจ ถ้าใครสำรองที่นั่งก็ดู
ค่ะ
ย้อนกันไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะ ร้านชื่อร้าน
ยากุซายะ
ยากุ
YAKUZAYA อยู่ที่
เส้นราชพฤกษ์นะคะ
สวนดอกลำเจียก
สวนดอกลำเจียก
สวนดอกลำเจียกนะครับ
ค่ะ
โยของเราอินเสิร์ตอาหาร
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นกะหรี่อ่ะป้าลองกินเนี่ยข้าวป้าเนี่ยเนี่ยข้าวป้าเนี่ยเอา
ค่ะ ใช่เหรอน้อง ใช่ค่ะทานค่ะ
อ่ะป้าอ่ะเอาไปของของคนอื่นคนอื่นเขากินอาหารญี่ปุ่นป้าเอา
ก็ให้เจ๊ก่อนไงค่ะเจ๊ทานเลย
กินเลยกินเลย
ลองดูนะคะ เมนูกันไก่ที่ YAKUZAYA นะคะ ที่เส้นราชพฤกษ์ที่
ป้าลองป้าลองกินเลยลองกิน
ดอกลำเเจียบ
สวนดอกลำเจียก
สวนดอกลำเจียกนะคะสวนดอกลำเจียกค่ะที่
ผมผมได้ไหมผมผมได้ไหม
YAKUZAYA เส้นราชพฤกษ์อย่าลืมนะคะแถมสเต็กปลาด้วยค่ะ ถ้าใครมาจากเพจของเราลองดูป้าทาน
พี่เอาเลยเอาเลยสั่งยัง
อร่อยไหมอ๋อยัง
ทำไมก็ยังไม่แตก
ให้เจ๊ทาน
ป้าแดกก็แดก
มึงไม่ต้องมาพูดแดก
ให้
มึงก็ยัดสิเออบ้านเราตระกูลดีนะ
อ่ะกินกินก่อน
พระสงฆ์พูดเลยรัตนาใครมาพูดอะไรมาบอกกับผมแล้วผมจะได้ในวัด
นี่คือ
แกงกะหรี่
แล้วสับ
นี่คือแกงกะหรี่จริงเหรอพี่ ใช่ครับ เฮ้ยอร่อยว่ะ
อ่ะเจ๊อ่ะ
ป้าลองกินเลยอันนี้คืออะไรวะ
ร้อนเนาะนิดป้าเป่านิดมันร้อนอยู่นะ ร้อนนะคะ
บ้านเราแล้วตระกูลดีนะพระสงฆ์มาพูดที่วัด
ใช่แต่กูเราจะมากินที่ร้าน YAKUZAYA ที่เส้นราชพฤกษ์นะคะ ที่สวนดอกลำเจียกนะคะ
เพื่อ ผมขออนุญาตให้น้องเขาไปอินเสิร์ตที่เขาที่เขาทำให้เห็นไหม ครับ เดี๋ยวไปอินเสิร์ตที่เขาทำอ่ะมันจะเห็นสดๆเลยเอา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 
เอาเร็ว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 บีบี
อร่อยไหมป้าอร่อยไหม
อร่อยเนาะร้านเขาอร่อยเนาะ
อร่อยไหมครับ
เยี่ยมเยี่ยมนะ
อร่อยอร่อยไหมป้าให้ก่อนให้ ให้อร่อยอร่อยไหมป้าป้าพูดให้อร่อยอร่อยอร่อยไหม
แล้วพูดทำไมว่าให้อะไรอ่ะ
มันเป็นภาษาญี่ปุ่นไง
อ๋อ
ให้
เฮ้ยพักได้ชี้ตายเลยเนี่ย
เออ เออเอาเอาอีกครั้งหนึ่งป้าใหม่อีกครั้งหนึ่งให้
อะไรนี่นี่กูจะบอกตะโกนมา
ชี้ด้วยชี้ด้วย
ให้
ชี้เลย ให้
ดูมันสอนเราเนี่ย
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นให้
ไม่ต้องสอนเราทำตาม
จะตายเร็วเนี่ย
เอาเร็วๆให้
ให้
ให้ตาย
เออ มีแถม
จริงนะเราเป็นพยาบาลนะชีวิตจริงอ่ะ
โยมพี่ขออนุญาตไปอินเสิร์ตนะ
อย่าลืมนะ
ป้านะ
แดกอะไรอ่ะ
เนี่ย ป้ามาล้างชามให้เขาเหรอ
เออ
ป้าเขาไม่กินเขาไม่ได้ให้ล้างชามป้าแดกเยี่ยมเทียมเลยเนี่ย
อ๋อยกูไม่ได้แดกมากเลยนะ
ให้
เออ
พูดจาอย่างนี้นะ
ค่ะ
เนี่ยแดกเยี่ยมเทียมนึกว่าป้าล้างชามให้เขา
โอ้ย อายดูนี่
อืม
ให้
เฮ้ย พี่โนดเป็นตำรวจเราเป็นพยาบาลเราเรียบร้อยที่ที่บ้านเนี่ย
อย่าลืมฮะถ้าใครอยากลอง
ยากิโซยะ นะคะ
ใครอยากจะกินอาหารญี่ปุ่นเนี่ยผมขอโทษนะฮะ
ค่ะ
นี่คือครั้งที่สองในการกินอาหารญี่ปุ่นของผมอะ
ใช่ค่ะ
ก็คือร้านเนี้ยคือครั้งที่สองอร่อยมาก
YAKUZAYA
เอ่ออยู่ที่สวน
สวนสวนดอกลำเจียก
สวนดอกลำเจียกชื่อร้าน
ค่ะที่เส้นราชพฤกษ์นะคะ YAKUZAYA นะคะ หรือเบอร์โทร 0 8 9 2 4 9 6 8 5 0 นะคะ ใครที่มาจากเพจหมอปลานะคะ หรือว่าจากหมอปลาปลากระป๋องหรือจากเป้เบ้นบางกรวยนะคะ เราแถมสเต็กปลาให้กับหนึ่งที่ แล้วพร้อมรอยยิ้มของป้ารัตนาอีกหนึ่งทีนะคะ ทุกคนมาทานได้เลยที่ยากุซย่านะคะ
ป้าจะให้เขาทีเลยเหรอ
อะไรนะ
จะให้เขาเป็นทีเลยเหรอ น้องพูดนะ
ให้ศีลให้พร
ความจริงนะวันนี้เขาให้ป้ารัตนาเนี่ยมากินอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าป้ามาล้างจานถ้วยชามให้เขา มันอร่อยจนป้าต้องล้างเลยเหรอ
อร่อยมากเลย
ป้ารัตนาแดกเลี่ยมเทียมมาแดกโดยที่ร้านไม่ต้องล้างเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
จะว่าแดกไงคนนี้มันแดก
แดกใช่
ให้
ค่ะ
ให้
เราเป็นพยาบาลชีวิตจริงอะ
ที่มากินยากุซาย่า
ให้
เราเรียบร้อยพี่โนดเป็นตำรวจบ้านเราตระกูล
ค่ะ แล้วก็มากิน ที่ YAKUZAYA ด้วยนะคะ
ให้ ให้ให้ก่อนให้ให้ให้ตีก่อนให้ก่อนให้ก่อนให้ภาษาญี่ปุ่นให้คุณลองท้อง
อ่าให้นะคะ
ให้
ค่ะเพื่อนๆอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ
ให้ให้ให้รัว
ไม่เอาพูด
ให้ให้อ่ะให้ให้
ๆนี่เดียวอีกสองครั้ง
พูดใจกระแทกแดกดันน่ะ
ที
ให้
เห็นไหมล่ะ
อ่า
ให้ ให้ก่อน
พระพูดเรารู้นะ
ให้
มาจิ้มเรานะ
ให้
อร่อยจนไม่เหลือเลยค่ะ ป้าทานจนหมดเลย
ให้ให้ ให้กันภาษาญี่ปุ่นหรือว่า
อ่าให้
คุณนี้ระดับคนนี้ให้
ให้
แล้วเจอกัน
ค่ะ ค่ะ YAKUZAYA นะคะเพื่อนๆ
นะ
อย่าลืมนะคะ ทานอร่อยจนไม่เหลืออะไรป้ารัตนากับหมอปลายืนยันดิฉัน confirm ว่าที่นี่อร่อยมากๆ YAKUZAYA ที่สวนดอกลำเจียกนะคะ เส้นราชพฤกษ์นะคะ เส้นราชพฤกษ์หรือโทรเข้ามา 0 8 9 2 4 9 6 8 5 0 ใครที่มาจากเพจเป้เบ้งบางกรวยหมอปลาปลากระป๋องหรือว่าหมอปลาช่วยด้วย มาทานที่นี่นะคะ เราแถมสเต็กปลาให้หนึ่งที่นะคะ บอกว่ามาจานดูจากเพจของเรานะคะ YAKUZAYA สวนดอกลำเจียก เส้นราชพฤกษ์อร่อยมากค่ะ
ให้ ให้กันให้กัน
เร็วๆอ่ะสองสองนิ้วด้วยสองนิ้วด้วยเจ๊อืม
ให้